ครับผมสวัสดีครับเนี่ยครับผมพบกันเช่นเคยครับผมกับช่องเกมส์ได้ไงนะครับผมเนี่ยนะครับ เนี่ยครับผม ก็ขัดนะครับผมขัดแล้วก็ลนนะครับ ลนจนช่วงโค้งนะครับเนี่ยครับ ก็วันนั้นผมว่าจะเชื่อมนะครับผมลนเสร็จว่าจะเชื่อมแต่ว่า พอดีว่ามันข้าม เนี่ยครับเชื่อมเมื่อเช้านะครับเนี่ยครับเชื่อมเสร็จแล้วครับ อันนี้เป็นเชื่อมไลท์นะครับผมแล้วก็ลนนะครับ ลนตรงช่วงตัวซอยนะครับผมเนี่ยครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้ เนี่ยครับผม ตัวนี้ก็เป็นคอ25 มิลนะครับผมคอซุปนะครับผม ซุปเปอร์คัพครับ ตัวนี้ครับคอ125ครับ ตัวนี้ก็จะมาขัดเหมือนกันครับผม ขัดแล้วก็เชื่อมครับผมแต่ตัวนี้นะครับจะเชื่อมแบบ เป็นแบบว่าเป็นไข่ปลานะครับผมตัวนี้นะครับ จะเชื่อมตามตัวซอยนะครับผมแล้วก็ จะลนไฟนะครับผมเนี่ยครับ จากปากเลยครับ ถึงท้ายเลยครับผม จะลนแบบว่าให้เป็นสีม่วงเลยครับแต่ว่า เนี่ยครับผม ตัวคอซุปนะครับเนี่ยครับจะลนตรงแค่ช่วงโค้งนะครับผมเนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปขัดกันครับผม ครับผมนี่นะครับ นี่ครับผมใช้สกอตไบรท์ขัดนะครับเนี่ยครับ จะก่อนใหญ่ๆครับจนเล็กนะครับผมสกอตไบรท์นะครับเนี่ยครับ นี่ครับผมขัดให้ทั่วเลยครับผมเนี่ยครับ นี่จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่เชื่อมนะครับผมไล่เชื่อมเป็นว่าเป็นตะเข็บนะครับผมเป็นไข่ปลานะครับผม ก็ไปเก็บไข่ปลานะครับจากนั้นก็ลนนะครับผม ลนไฟนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับเหลือแค่ตัวดามนะครับผมตัวดามคือแบบว่ากันขาดนะครับเนี่ยครับเพราะว่าเป็นงานที่ซอยจริงนะครับเนี่ยครับดามตัวหลังนะครับเนี่ยครับ ก็เหลือเชื่อมตัวดามครับเนี่ยครับก็ดามแบบว่าตามจุดเลยครับเนี่ยครับ กันขาดครับผม เนี่ยครับ แล้วก็จะไปเชื่อมตัวดามกันครับ เนี่ยครับผมเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับยังอุ่นๆเลยครับเนี่ยครับตรงตัวดามนะครับ คือมันไม่ค่อยออกสีครับออกใสๆครับเนี่ยครับ จะร้อนๆนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปลนไฟนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปลนไฟกันครับ ก็จะมาลนนะครับผมโค125นะครับผมขนาด28มิลครับ เนี่ยครับก็มาลนแบบท่ามกลางป่านะครับผม
Okay.
อาจจะเจอแบบเบคิวได้ผม ตามป่าครับ แล้วผมก็จะ ลนก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะลนเนี่ยครับผมช่วงคอนะครับผม ตอนแรกก็จะออกเหลืองๆนะครับเนี่ยครับ ทางนี้ครับจะออกเหลืองๆครับเนี่ยครับ พอลนไปสักพักปุ๊บจะออกสีทองๆนะครับพอสีทองเสร็จก็จะออกแบบเป็นสีม่วงนะครับผม ถ้าพี่น้องคนไหนอยากได้แบบเป็นสีทองก็สั่งได้นะครับผมอยากได้สีม่วงก็สั่งได้ครับผม
Okay.
ก็การลนก็ใช้เวลาลนครับผมแล้วก็ ต้องใจเย็นๆนะครับผมครับเดี๋ยวเราไปลนกันต่อครับ เนี่ยครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเป็นแบบว่าสีทองครับเนี่ยเริ่มออกม่วงนะครับเนี่ยครับแล้วผมก็จะลนไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผมเนี่ยครับ จะขึ้นม่วงๆนะครับเนี่ยครับ นะครับงานครับผม เนี่ยครับมันลนในป่าด้วยก็เหมือนงูเลยครับผม จากนั้นนะครับก็ไล่มาล่างๆนะครับผมเนี่ยครับ ผมก็จะลนมาเรื่อยๆครับเนี่ยครับสังเกตดูสีม่วงๆครับผม เนี่ยครับ เริ่มขึ้นแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยครับผม เริ่มขึ้นแล้วครับเนี่ยครับ ผมลนมาเรื่อยๆครับผม ลนไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับผม ให้พี่น้องดูงานครับเนี่ยครับตรงตะเข็บนะครับตะเข็บที่ผมเชื่อมนะครับก็จะออกทองๆนะครับผมเนี่ยครับ นี่ก็จะออกม่วงๆครับ ออกม่วงฟ้าๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมก็จะลนไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะไปลนข้างหลังด้วยครับไปครับ อันนี้ก็เป็นคอ125นะครับผม125ไทเทเนียมครับ นี่ครับผม นี่ครับลนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ตอนนี้ ก็ไม่ต้องลนนะครับเดี๋ยวก็ใส่กับรถนะครับเดี๋ยวก็ความร้อนนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวมันก็จะม่วงเองครับผม ม่วงธรรมชาติครับผมตัวนี้ครับ ลนแค่ช่วงนี้พอครับ นี่ครับยังร้อนๆอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับปิดถังแก๊สแป๊บหนึ่งครับเพื่อความปลอดภัยครับผม แต่ผมจะยกให้พี่น้อง ดูงานนะครับ นี่ครับผม งานคอท่อนะครับผม125นะครับเนี่ยครับ บิ้วใหม่ครับผมลูกค้าสั่งมาบิ้วใหม่ครับเนี่ยครับ จอกสีนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะเอา อีกคอหนึ่งนะครับจะเอามาเทียบกันนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะลนแค่ช่วงโค้งนะครับช่วงโค้ง เดี๋ยวผมถอดเลยนี่จะลนแค่ช่วงโค้งนะครับนี่ ช่วงโค้งแล้วก็เชื่อมไลท์ แต่ว่าตัวนี้นะครับ จะเชื่อมเป็นตะเข็บนะครับเนี่ยครับ ตะเข็บ แล้วก็ลนไฟครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูงานครับผมเทียบกันครับนี่ งานก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ ถ้าพี่ๆน้องคนไหนนะครับสนใจนะครับหาผมได้นะครับผมใน Facebook นะครับเกมได้ไงนะครับผมพวกเรื่องโคเรื่องท่อนะครับแต่ว่าเน้นในสนามแข่งเท่านั้นนะครับผมต้องใช้ในสนามแข่งครับ
Okay.
ห้ามขี่ตามท้องถนนนะครับผม ครับ ถ้าพี่ๆน้องคนไหนนะครับชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมเกมได้ไงนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ